สวัสดีค่ะ รถกระบะคันเล็กๆนะคะ คันนี้เป็น Nissan NV ค่ะ เรียกกันได้ว่าเป็นรถคันเล็กๆนะคะ หาที่จอดง่าย สะดวกค้าขายได้ด้วยนะคะ เครื่องยนต์หัวฉีดสุดประหยัดค่ะ 1,500 ซีซี Nissan NV คันนี้ราคาเพียง 39,000 บาทเท่านั้นนะคะ ใช้ LPG ได้ใช้น้ำมันได้นะคะ 2 ระบบค่ะแบบเนียนๆเลยนะคะ ประหยัดมากๆค่ะ แอร์เย็นฉ่ำพร้อมใช้วิ่งทางไกลได้สบายค่ะล้อแม็กสวยยางปี 2019 นะคะ ดอกหนาๆอยู่ใช้งานกันได้ยาวไปค่ะ สีสันรอบคันตามรูปนะคะ มีริ้วรอยมีร่องรอยตามอายุการใช้งานตามกาลเวลาเลยค่ะ แต่ภายในสวยงามนะคะทุกท่านสามารถไปขับขี่ประกอบอาชีพกันได้สบายๆนะคะ เพียงแค่ 39,000 บาทเท่านั้นนะคะ Nissan NV เกียร์ธรรมดาค่ะ สนใจคันนี้นะคะ สามารถติดต่อดูรถทดลองขับก่อนได้นะคะ อยู่แถวนนทบุรี เบอร์โทรผู้ขายใส่ไว้ให้ใต้คลิปเรียบร้อยค่ะ โทรไปคุยสอบถามเพิ่มเติม หรือต้องการเดินทางไปดูนะคะ นัดหมายล่วงหน้าได้เลยค่ะทุกท่าน เพื่อประโยชน์ของท่านเองนะคะ ขอแนะนำให้เดินทางไปดูไปทดลองขับด้วยตนเองค่ะสำหรับวันนี้แอดมินลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ